สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ PC Building Simulator และผม PYCSRJ กันเช่นเคย วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาซ่อมคอมและเป็นนักซ่อมคอมในตำนานในเจ้าตัว Career Mode ฮะ แต่ผมจะมาประกอบคอมในโหมดของ Free Build นั่นเอง ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำเอ่อ ซี พี ยู Intel และการ์ดจอของ nvidia ฮะซึ่งเป็นค่ายเขียวซึ่งเขา co กันมานาน แต่ในวันนี้ผมอาจจะมาประกอบเป็น ซี พี ยู ของ AMD แล้วก็การ์ดจอของ AMD นั่นคือค่ายแดงนั่นเองที่เราเรียกกันง่ายๆว่าค่ายแดงนะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้คิดอะไรมาเลยว่าเราต้องใช้ฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ตัวไหนบ้าง เรามาจะเราจะมาหยิบหยิบจับจ่ายใช้สอยกันในเกมมาเลย เราต้องมาเลือก shop กันก่อนนั่นเอง ขอเลือกเป็นอ่า shop ไหนดี เป็นนี่แล้วกัน Overclocker ยู เค นะ ซึ่งผมไม่เคยเลือกใช้ไม่เคยอะไรเลยกับ shop นี้ เราจะลองเข้าไปประกอบใน shop นี้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศ shop เป็นยังไงบ้าง เราจะเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ น่าจะมีอะไรให้ลุ้น มีอะไรแปลกๆตากว่า shop อื่นๆบ้างนะฮะ โอเค ว้าวเหมือนจะเป็นเหมือนเอ่อห้องเก็บของ store เก็บของมากกว่าที่จะเป็น shop นะฮะ เหมือนเป็น shop ทดลองวิทยาศาสตร์มากกว่าเป็น shop ประกอบคอมอะผมว่านะ อ่า มีไนโตรเจนเหลว น่าจะทำเป็นอ่าชุดน้ำนะถ้าเกิดมีไนโตรเจนเหลว โอเค เราจะมาเข้าสู่ภาพประกอบคอมกันเลยดีกว่า อันดับแรกเราจะมาเลือกเคสกันก่อน <coughs> พอที่แล้วเราใช้เป็นของอะไรนะ อ่า อะไรนะ ลิงลี่ใช่ไหมตัวเคส mid tower ใหญ่ๆ พอนี้เราใช้ของอะไรดีเอ่ย อยากได้เป็น mid tower เหมือนกันนะฮะ อยากได้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย นี่ full tower พานี้ผมน่าจะเลือกใช้เป็น Raijintek ERIS EVO นะฮะ เป็น full tower โอ้โห ใส่ผมว่าน่าใส่อะไรได้หลายอย่างเลยแหละปะอันดับแรกผมน่าจะเลือกเป็นอ่า free mode option ก่อนฮะ นี่ โอเค เราให้เขาขันน็อตต่อสายถอดสายไฟอะไรเองนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรา ถอดออกมาก่อนเลย ถอดฝาหลังด้วยไหมอ่า นี่แผงกันฝุ่น อ่า โอเค ต่อมา เราจะเลือกเป็น ซี พี ยู ก่อนนะ เพื่อเราจะได้ดูว่า ซี พี ยู ของเราเนี่ยจะอ่ารองรับซ็อกเก็ตอันไหนเราเราได้เลือกซื้อเมนบอร์ดถูกนั่นเอง ท็อปตอนนี้สำหรับเล่นเกมน่าเป็น Ryzen เก้า นะฮะ Ryzen เก้า นั่นเอง Ryzen เก้า อ่า อันนี้เป็น Threadripper นะครับผม <coughs> Ryzen เก้า ที่แรงที่สุดในตอนนี้น่าจะเป็น Ryzen เก้า สิบหก Core ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะ สิบหก Core สามสิบสอง Thread นั่นเอง รองรับซ็อกเก็ต เอ เอ็ม โฟร์ โอเค <coughs> ซ็อกเก็ตที่เป็น เอ เอ็ม Flow น่าจะรองรับทั้งหมด เอ เอ็ม Flow โอเค มาดูซิ <coughs> ค่ายแดงต้องคู่อะไรสีแดงๆใช่ไหม สีแดงๆที่ผมนึกถึงก็คือน่าจะเป็น เอ็ม เอส ไอ นะฮะ ที่ว่ารองรับ อ่า โอเค เอ็ม เอส ไอ <coughs> ขอโทษทีผมไม่ค่อยสบายนะครับ โอเค ใช้เป็นเจ้าตัวไหนที่เอ่ย <coughs> แล้วน่าใช้ตัวเป็นตัว gaming นะฮะ อืม ตัวนี้น่าสนใจ เอ็ม เอส ไอ MPG X ห้าเจ็ดศูนย์ Gaming Plus นั่นเอง โอเค เจ้าเลือกเจ้าตัวนี้แหละ ปรับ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 เรียบร้อย เปิดซ็อกเก็ตรอเลย เราต่อไป ซี พี ยู เราใช้เป็น Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม สิบหก core สามสิบสอง thread เพราะไอตัว Frequency อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย โอ้โห โคตรสูง ปลายปิดปึ๊บ ต่อไปเราก็จะใส่ซิลิโคนของ Cooler Master แปะลงไปแล้วก็เจ้าตัวชุดน้ำปิดฮะ ชุดน้ำเปิดผมขี้เกียจมาต่อสายให้ แต่ว่าถ้าใครอยากใครอยากดูการต่อสายเดี๋ยวผมจะมาต่อสายให้ดูนะครับ เอาไว้แบบมีเอาไว้แบบมีเวลาก่อน อ่ะ ชุดน้ำเปิดนี่ขอชุดน้ำปิดนี่ขอใช้เป็นตัว อ่า ตัวอะไรดีเอ่ย <coughs> อ่ะสวยดี Gamer Storm กับตัน สามห้าศูนย์ อี เอ็กซ์ White อาร์ จี บี นะครับผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน อ่า ติดข้างบนไปเลย โอเค โอ้โห สายพันอย่างเลื้อย แน่นอนแรม เราจะใช้เป็น หกสิบสี่กิกะไบต์ ใส่ได้เท่า ใส่ได้เท่าไหร่เราใส่ให้หมดไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันแล้ว สิบหก จี บี ขอแบบบัตขอแบบบัตสูงๆหน่อยสัก สี่พัน ขึ้นอะไรเงี้ยมีไหม ครั้งที่เราใช้ของ Corsair ไปนะครับ โอ้โห นี่ไง พูดแล้วมาปั๊บ อ่ะ เราใช้เป็น G Skill อ่า Trident Z Silver นะฮะ เราใช้เป็นตัวนี้นี่เอง บัส สี่พัน โอเค พิมพ์ไว้ได้ สี่พัน อ่า Silver เจ้าตัวนี้บัส สี่พัน ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ใส่สี่ตัวนะฮะ <coughs> เมนบอร์ดรองรับอยู่แล้วนะครับ หกสิบสี่ กิกในปัจจุบันนะฮะ ที่เป็นไมโครขึ้นไปน่าจะรองรับทั้งหมดแล้วนะครับ <coughs> อันนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับผม ไม่ใช่เป็น เอส เอส ดี เป็น M เป็น M.ทู SATA <coughs> เอ็ม ดอท ทู ใส่เข้าไป สองเทราไบต์นี่อ่ะ Adata เอ็กซ์ พี จี Spectrix เอส สี่ศูนย์ จี อาร์ จี บี เอ็ม ดอท ทู สองเทราไบต์ใส่เข้าไป ผมสามารถเลือกใส่ได้ไหม ได้อะ <coughs> หาสองเทราไบต์ตัวอื่นมีไหมเอ่ย ร้อยยี่สิบสี่หนึ่งเท อ่ะ เป็น Corsair Force Series เอ็ม พี หกร้อย M.สอง สองเทราไบต์ใส่เข้าไปใส่ได้ตรงไหนตรงนี้ โอเค ปิดเข้าไป เรียบร้อย ต่อไปใส่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปสี่เทเหมือนเดิมแล้วอะใส่ได้อะไรใส่เข้าไปนะ สี่ ที บี นี่ มันใส่ตรงไหนอะตรงนี้ อ๋อ ด้านล่างอะต้องถอดก่อนนะ ดึงออกมา ดึงออกมา ใส่ได้สี่ตัว ใส่ให้หมดสี่ตัวเลยนะ ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปให้หมดนะครับผม นี่ยัดให้เต็ม ปึ๊บ โอเค แล้วดันเข้าไป ปึ๊บ เก็บ เก็บให้เข้าที่ อันนี้ผมว่าการ์ดจอผมน่าใช้ตัวแรงมากๆ ผมว่าตัว power supply น่าจะเป็นสักพันวัตต์ไปเลย พันวัตต์ มีตัวไหนใช้บ้างเอ่ย ผมน่าเลือกใช้เป็น อ่า ของ อ่ะ Corsair อาร์ เอ็ม หนึ่งพัน เอ็กซ์ แล้วกัน อ๋อ ถอดไอ้นี่ออก ออก ออก ออกด้วยอ่ะ อ่ะ โอเค เป็น Corsair เอ เอ็ม หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะครับ โอเค ต่อสายอะไรเรียบร้อยเสร็จสับ อ่ะ <coughs> เสร็จสิ้น ตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็น C อ่า กราฟิกการ์ดนั่นเอง ซึ่งตัวกราฟิกการ์ดที่ผมเลือกใช้ <coughs> ตัวที่แรงที่สุดในตอนนี้เท่าที่ผมจำได้น่าจะน่าจะเป็นซีรีส์ เก้าพันหกร้อย ไม่ใช่ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที นั่นเอง อ่ะ <coughs> มันจะมี หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย และ หกพันเก้าร้อย แต่ตัวที่ support อ่า เจ้าตัว โฟร์ เค น่าจะเป็น หกพันเก้าร้อย นี่นะ support โฟร์ เค น่าจะแรงที่สุดแล้วล่ะ อ่า ต่างกันไง ไอ้สอง ไอ้สองตัวนี้มันต่างกันไงเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะฮะ คือสามารถ cross fire ได้ใช่ไหม อ่ะ ผมน่าจะใช้เป็นนี่แหละฮะ เอ็ม เอส ไอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที Gaming Trio สิบหก กิกะไบต์ ใส่เข้าไปเลย ปุ๊บ อือหือ โคตรเท่เซตเป็นการ์ดจอตั้งด้วยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เรา <coughs> เราน่าจะประกอบส่วนนี้เข้าไปเหมือนเดิม เก็บส่วนนะครับ โอเค ปิดฝา ท่านใดที่ประกอบคอมเสร็จแล้วก็อย่าลืมประกอบ ส่วนต่างๆเข้าไปนะครับ <coughs> เพื่อป้องกันไม่ให้ มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปในคอมของเรานั่นเอง ปิดฝาปิดทุกอย่างให้ครบ ต่อสายน่าจะเสร็จหมดแล้วก็ ป่ะ เราจะ test ทรี ดี Mark กันให้ชมเลยนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 แล้วเจ้าเคสนี้มันเสียบไอ้นี่ยังไงอะ อ๋อ ถอด อ๋อ ถอดนี่ออก เฮ้ย แปลกดีว่ะเคส เฮ้ย เคสแปลกว่ะ เอาเรื่อง <coughs> งี้เหรอ ต้องถอดงี้เหรอ หรือไง เนี่ย เงี้ย อย่าไปหาซื้ออะไรแปลกๆแผงทำนะฮะ อย่างนี้ โอ้โหโห เออ ก็เป็นเคสที่แปลกดีนะฮะ ไป เปิดเลย มา เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ <coughs> เราไป เราไป test ทรี ดี Mark กัน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ผมยังไงขอโทษด้วยนะ แค่อยากจะประกอบให้ดูว่าเนี่ย อ่า ผมอาจจะชอบอย่างเงี้ย ผมอาจผมอยากจะใส่เต็มเงี้ย แต่ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีเงิน ผมก็อยากจะใส่เต็มงี้แหละ แต่ผมไม่มีเงินแค่นั้นเอง โอเค กด run ทรี ดี Mark กัน <coughs> เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส นะ ตอนนี้พุ่งไปที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็จะรันไปที่ สี่สิบห้า อ่ะ สี่สิบห้า แล้ว โอ้โห ภาพไหล รู้สึกละลื่นตาจริงๆ <coughs> สี่สิบห้า สี่สิบหก <coughs> ปล่อย ปล่อย ปล่อยไปเรื่อยๆฮะ เราจะดูผล Time Spy กันเลยทีเดียว วัดผลไปเลย เขาจะเอาค่าเฉลี่ยของ การ์ดจอแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ย มา มารวมกันแล้วก็หารนะฮะ หารถัวเฉลี่ยกันได้ค่าที่ว่าเป็น Time Spy มาเอง ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรม <coughs> มากกว่า ของคลิปที่แล้วนะที่ว่าเป็นของค่ายเขียวเนาะ มาสิบเฟรมเลยละ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ใน ใน ในฉากนี้ผมว่า <coughs> ต่างกันพอสมควรนะครับ ในการรัน frame rate ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้พุ่งไปที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ขึ้นไปที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ ตรงนี้ก็น่าจะพอๆกับเจ้าตัวของค่ายเขียวที่ผมประกอบเนาะ โอเค ใช้ได้อยู่ ถือว่าแรงฮะ ใครได้เซตนี้ไปแบบผมบอกเลยนะ <coughs> อยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ไม่ ไม่ออกไปไหนแน่นอน เก้าสิบสาม ผมว่าน่าจะพุ่งมากกว่าเจ้าตัวนู้นนะ เซตนี้ โอ้โห Time Spy มากกว่าแน่นอน Time Spy อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับผม ของการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และ ซี พี ยู และ ซี พี ยู score อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย โอ้โห โอเค ถือว่าเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมากสำหรับคอมเครื่องนี้นะครับ ปิดคอมก่อน ปั๊บ โอ้โห แน่นอน อ่า เดี๋ยวผมเปิด อ่า เดี๋ยวผมเปิดโชว์แสงไฟระยิบระยับก็ได้ อ่า เปิดดูไว้ก่อนนะ โอเค นะครับผมจบไปแล้วนะฮะสำหรับการประกอบคอมจากค่ายสีแดงนะฮะ นั่นคือ ซี พี ยู ของ AMD แล้วก็การ์ดจอของ Radeon AMD เช่นกัน นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผู้ผิดพูดถูกหรือว่า มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ข้างใต้นะครับผม อ่าสำหรับค่ายแดงผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันแรงมากพอผมมาใช้ ซี พี ยู ของค่ายนี้อยู่นั่นคือ Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แรงมาก ไม่ต้อง overclock อะไรมันก็แรงของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมอยากเพิ่มเติมตรงไหนอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้แรงกว่านะลองใส่ตัวนี้ดูสิ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ข้างใต้คอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ผม PYCSRJ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube PYCSRJ เข้ามาเข้ามาช่วยแปลเกมหน่อยดิ แล้วก็ทาง Facebook PYCSRJ Theater นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทั้งสองช่องทางไว้เลย เดี๋ยวผมจะกลับมาประกอบคอมใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมอีกในคราวหน้านะครับสำหรับคราวนี้ประกอบเสร็จแล้วยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ